สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมมะเขือพวงนะคะ ที่เราปลูกในกระถางเล็กๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ ต้นโตนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้นสูงเนาะท่วมหัวแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เขาติดดอกออกผลแล้วนะคะ บางช่อเขาก็โตพอให้เราเก็บไปทำกับข้าวได้แล้วนะคะ ส่วนมากเนาะเราก็จะเก็บไปใส่น้ำพริกกะปิอะค่ะ ต้นนี้นะคะเราก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรเลยนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาโตเขายืดไปตามธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ก็ ท่วมหัวแล้วนะคะ แล้วเขาก็กำลังติดช่อดอกออกมานี่ค่ะ ตรงที่เขาแตกยอดใหม่ออกมานะคะ ตอนนี้กำลังติดช่อดอกเยอะเลยนะคะ หลายยอดเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้บำรุงนะคะ นานๆทีเราก็จะมาฉีดพ่นฮอร์โมนไข่อะค่ะ บางครั้งเราก็ไม่ว่างนะคะ บางครั้งเราก็ลืมเนาะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้บำรุงอะค่ะ มะเขือพวงนี้นะคะ ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มทำสวนใหม่ๆเนาะ เขาก็จะอยู่แต่เดิมแล้วค่ะ เราก็ไม่ได้ถอนออกนะคะ เราก็เห็นเขากำลังติดช่อดอกนะคะ แล้วเราก็ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่บำรุงเขาค่ะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่แหละค่ะ เราบำรุงอยู่พักหนึ่งเนาะ เขาก็ไม่ติดลูกนะคะ แล้วก็เลยถอนทิ้งเลย แล้วก็ทำเป็นแปลงผักปลูกผัก ต่อไปอะค่ะ เอาไว้ปลูกไปอย่างอื่นเนาะ เพราะว่าเขาไม่ติดลูกอะค่ะ จนมากระทั่งต้นนี้นะคะ ที่เขาเกิดเองในกระถางเนาะ เพราะว่าเราปลูกผักอย่างอื่นนะคะ แล้วทีนี้มีต้นกล้ามะเขือพวงนะคะ เราก็เลยเอาไว้อะค่ะ ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ ที่ปลูกในกระถางนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นต้นกล้าที่เกิดแซมกับต้นผักที่เราเคยปลูกในกระถางนี้แหละค่ะ แล้วเราก็กินผักหมดแล้วนะคะ เอาผักไปทำกับข้าวหมดแล้วนะคะ แล้วก็เหลือต้นกล้ามะเขือพวงไว้ค่ะ เห็นต้นเขาสวยเนาะ ก็เลยเอาไว้ในกระถางนี้เลยค่ะ เราก็ไม่ได้ย้ายไปลงดินหรือว่าใส่กระถางใหญ่กว่านี้นะคะ แต่เขาก็ติดลูกนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ติดลูกให้เราแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะจะมี เพลี้ยแป้งนะคะ ที่มาเกาะใต้ใบเนาะ เราก็เอาน้ำหมักที่เราเคยทำในคลิปนะคะ เป็นน้ำหมักที่ว่าเราผสมกับยาเส้นนะคะ แล้วก็มี เครื่องพะโล้นะคะ แล้วก็เหล้าขาวนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เราก็เอามาฉีดนะคะ 2-3 วันครั้งนะคะ พอเราฉีดไปเนาะก็สังเกตได้นะคะว่าเพลี้ยแป้งนะคะไม่มีอีกเลยนะคะ เขาก็แตกยอดใหม่ออกมานะคะ แล้วก็ติดช่อดอกจนทุกวันนี้นะคะ น้ำหมักของเราใช้ได้ผลจริงๆนะคะ เพลี้ยหรือว่า แมลงต่างๆเนาะก็ไม่ได้มาเกาะเลยค่ะ ทั้งมะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะที่เราปลูกไว้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมมะเขือพวงนะคะ ที่เขาเกิดเองแล้วเราก็บำรุงดูแลในกระถางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดคอสนะคะ ที่เรากำลังเลี้ยงเอา ไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็ ออกดอกนะคะ แต่ก็ยังไม่บานนะคะ ก็เป็นผักสลัดที่เราชอบอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ปลูกง่ายนะคะ สลัดคอสเนาะ ปลูกง่ายกว่าผักสลัดชนิดอื่นนะคะ แล้วก็จะเอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ถึงเขาจะออกดอกแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาบำรุงเขาอยู่ดีนะคะ เราก็จะมาฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ทุกอาทิตย์เหมือนเดิมอะค่ะ เพื่อที่จะบำรุงดอกนะคะ ให้ดอกเขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีอะค่ะ แล้วก็ยังต้องบำรุงเขาอยู่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นแมงลักอะค่ะ ที่เราตัดแต่งทำสาวไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ ติดดอก <laughs> ออกดอกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราว่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งอีกทีค่ะ รวมทั้งโหระพาด้วยนะคะ โหระพาก็ติดดอกเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งอีกทีนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ อาจจะไม่เยอะค่ะ แต่ก็พอได้ทำกับข้าวนะคะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมจนจบคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ